เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่
เคยใช้เคมีตัวเองไม่ไหวก็เลยต้องหยุดพักไปก่อสร้างสามปีอะครับ แพ้ยาแต่ผอมครับหมดแรงอะบางทีก็เป็นหน้ามืดก็เลยต้องหยุดครับ มันคือมันจบแล้วครับ จบที่เพียวเนี่ยแหละครับ ผมก็คิดว่าโอเคแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เกษตรแฮปปี้ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เราจะพาไปดูการทำสวนกล้วยไข่อินทรีย์ที่บอกได้คำเดียวเลยว่า เครือใหญ่หวีเยอะ ลูกสาวสวย เอ้ย ผิวสวยมากๆ และที่สำคัญเขามีรายได้เดือนละ สี่หมื่น กว่ามารออยู่ตรงหน้า เส้นทางการทำสวนกล้วยไข่ของเขาจะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปพบกับคุณลุงเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะ
ชื่อนายโยธินสาราสารินอยู่อำเภอเลาขวัญตำบลหนองนกแก้วจังหวัดกาญจนบุรีครับ พื้นที่ของตัวเองสามไร่สองงานแล้วก็เช่าเขาอีกสองไร่ครับเป็นห้าไร่ครับ ก็เมื่อก่อนก็ทำก็ปลูกพืชผักสวนครัวทั่วไปเนี่ยแหละครับ มีมะเขือเหลืองมีกระเจี๊ยบเขียวมีมะละกอแล้วก็พริกปลูกหลายอย่างครับแต่เน้นกล้วยไข่ครับ
คุณลุงปลูกกล้วยไข่กี่ไร่คะ
กล้วยไข่สี่ร้อยต้นสามไร่ครับลงทุนค่าปลูกไปต้นละสิบบาทก็ สี่พัน บาทครับสี่เดือนก็เริ่มออกเครือ ที่ไปดูตลาดก็ราคาก็ค่อนข้างดีอะครับตอนนี้เพราะตลาดไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีกล้วยไข่อย่างที่บอกแหละครับว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนปลูกครับก็กล่าวว่าคงจะได้ราคาดีครับเพราะคนก็แลเหมือนว่าจะนิยมบริโภคด้วยครับ คนก็ชอบกินตลาดเหมือนเหมือนจะแหลกว้างดีครับ
คุณลุงมาเจอเพียวได้ยังไงคะ
ดูโทรทัศน์ครับดูทีวีครับ ก็ดูสารเคมีแล้วแพงก็แพงแล้วก็มันอันตรายนะครับแล้วเพียวมันปลอดภัยอะครับ เคยใช้เคมีตัวเองไม่ไหวก็เลยต้องหยุดพักไปก่อสร้างสามปีอะครับก็คือแพ้แพ้ยาแต่ผอมครับหมดแรงอะบางทีก็เป็นหน้ามืดก็เลยต้องหยุดครับเพราะว่ายาฆ่าแมลงมันกลิ่นมันแรงอะครับพวกสารเคมี มันก็ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมอะครับแล้วก็กลับมาก็พอดีเห็นเพียวก็เลยเอาลองมาใช้ก็ได้ผลครับ
โอ้โห สารเคมีนี่มันอันตรายจริงๆเลยนะคะ ทำให้สุขภาพของผู้ใช้และผู้บริโภคย่ำแย่ หลังจากที่หันมาใช้เพียวแล้ว มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ร่างกายแข็งแรงดีครับ ก็ไม่ผอมไม่อะไรก็ใช้ก็ดี น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นครับ เมื่อก่อนนี้จะผอมเหลือ สี่สิบห้า สี่สิบหก โลไปชั่งนี้ เดี๋ยวนี้ขึ้นน้ำหนักขึ้นมา ห้าสิบแล้วครับ ไม่มีผลต่อร่างกายครับ ใช้ดีมากครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ประหยัดต้นทุน ฉีดครั้งหนึ่งแค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทอย่างเงี้ยครับ เดือนหนึ่งก็เต็มที่เลยก็สามครั้ง สองครั้ง สามครั้งต่อเดือนมันก็ใช้ต้นทุนที่น้อยมากเลยครับ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใช้ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ปุ๋ยยังไม่ไม่ได้กินเลยครับ กินแต่เพียวอย่างเดียวครับ อันนี้เรื่องจริงเลยครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โกหก ไม่ได้แต่งเรื่องเลยครับ ผมซื้อมาพันหนึ่งก็ใช้มาสี่ห้าเดือนแล้วก็ยังไม่หมดเลยครับ ก็ยังใช้อยู่ตอนนี้ก็ยังยังเหลือฉีดอยู่ เพราะมันใช้ทีละเป้เดียวเองครับไร่หนึ่งใช้ไม่เยอะเลยครับ ยี่สิบลิตรแค่นั้นเอง ก็ใช้ครั้งหนึ่งก็หน่อยเดียว อย่างที่ผมบอกอะครับ ครั้งหนึ่งก็ใช้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเอง ต่อครั้ง เดือนหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาทเองครับ ใช้กับกล้วยไข่อะนะ ชุดใหญ่อะที่ผมสั่งมานะ ก็ใช้ได้นี่แหละ ผมก็ใช้มายังไม่หมดเลยครับ
จากที่ดูด้วยสายตา ถ้ากล้วยเก็บผลผลิตได้แล้ว จะได้กำไรเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าออกมาหมดได้ขายวันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ครับ ก็สี่ สี่ร้อยหน่อใช่ไหมครับ ก็เขื่อนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทอยู่แล้วกล้วยไข่ ก็อย่างที่เรารู้อยู่ ก็ตีต่ำๆก็ สี่หมื่น แน่ๆครับ ถ้าเราอยากได้ราคาเพิ่มขึ้นก็ต้องไปขายเองอะครับ เอาไปขายตามตลาดนัดอย่างเงี้ยครับ เพราะตลาดเยอะ ที่ซื้อก็ทวีระดับนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ ที่ผมไปดูตลาดมาเมื่อวานวันก่อนเนี่ยนะ พอของญาติเขาไปขายแล้วของเขาไม่ได้ ฉีดแบบผมของเขาหวีเล็กมากเลย ผมไปดูมาเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปส่วนเก่าอะนะ ส่วนที่ผมไปเอานอมานะ เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ไปส่งอยู่ได้ ยี่สิบ บาท ของเขาเล็กกว่าผมเยอะ ลูกก็เลยมันจะใหญ่กว่าของเขา สวยกว่าของเขาอะครับ ผิวก็สวย ผิวก็เกลี้ยงสวยดี
เห็นข้างหลังมีการคลุมเครือกล้วยไว้ด้วย คุณลุงคลุมไว้เพื่ออะไรคะ
บางทีก็กันลมกันเวลาพายุอะไรกันแดดนะครับ ไม่ให้แดดเผาเผาผิวนะครับ มันจะกันกันความร้อนแล้วก็เพื่อมีพายุลูกเครื่องลูกเห็บอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเจอลูกเห็บมันก็จะหมดเลย ไม่เหลือ มันก็ช่วยเรื่องตรงนี้ครับ
โดยปกติแล้ว กล้วยมีโรคแมลงอะไรมารบกวนบ้างหรือเปล่าคะ
ที่ดูของเขาก็บางเจ้าเขาก็มีพวกอะไรล่ะไอ้แมงวันทองนะครับ แมงวันทองมาต่อยแล้วข้างในก็จะเป็นหนอนเวลาสุกใช่ไหมครับแต่ของผมที่ลองตัดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ สวย สีก็สวย เอาไปให้เขาดูแล้วเออเขาก็ว่าสวยดีที่ร้านค้านะ ก็ไปให้เขาดู ก็ให้เขาไปชิมเขาก็เอออร่อยผิวสวยเขาก็ว่าผิวสวยสวยมากเขาก็ว่างี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากมันจะก็อยู่ในพอดีพอดีอะครับผิวสวยลูกก็ คือมันสวยอะ <laughs> ผมฉีดเพียวแล้วมันก็ไม่มีแมลงเลยครับ มันไม่มีอะไรมากวนเลยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ หลังจากใช้เพียวแล้ว โรคแมลงก็ไม่มากวนใจอีกเลย แถมผิวยังสวยอีกด้วย ว่าแต่คุณลุงใช้เพียวตัวไหนบ้างคะเนี่ย
ก็ใช้เพียวผงกับเพียวเอ็กซ์สองตัวครับ ใช้สองตัวแค่นั้นใช้น้อย
เห็นไหมล่ะคะ ใช้แค่เพียวผงกับเพียวเอ็กคู่กัน ทั้งบำรุงและป้องกัน ก็ทำให้กล้วยสมบูรณ์ โรคแมลงไม่มากวนใจ ทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อเพียวมาใช้คะ
มันสารเคมีมันสู้ไม่ไหวครับร่างกายก็สู้ไม่ไหวแล้วก็แพงด้วยแล้วก็ใช้เปลืองเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็แมลงก็เอาไม่ค่อยอยู่ครับ ฉีดเดี๋ยวมันก็มาเหมือนเดิมใช้เพียวแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรมารบกวนครับมะเขือก็ดีครับ จากที่นอนเยอะๆก็ หายไปเองครับใช้กับมะเขือก่อน แล้วก็มาใช้คู่กันเลยกับกล้วยไข่ก็ ใช้มะเขือก็ใช้ฉีดมะเขือก็ดีครับปุ๋ยก็ใส่น้อยลงครับ ใส่ไร่หนึ่งก็ใส่แค่ประมาณสิบโลอย่างเงี้ยแล้วก็เดือนละครั้งอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะผลผลิตก็ได้เยอะ เดือนหนึ่งถั่วเฉลี่ยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ตกสองพันแล้วครับมะเขือ เมื่อวานนี้ก็เก็บไปก็ได้มาสองพันแล้วครับ
มะเขือของคุณลุงลูกสวยน่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเราสามารถเก็บผลผลิตได้นานแค่ไหนคะ
ก็ ผมก็กล่าวว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ สองสาม ปีนั่นแหละครับจะบำรุงไอ้ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันแข็งแรงดีแล้วครับผมไปดูของเขาของผมแล้วมันต่างกันเยอะครับ ของผมยาแลสมบูรณ์ต้นก็ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับของญาติกันเนี่ยแหละที่ผมไปซื้อหน่อเข้ามาเนี่ยแหละครับเมื่อวานผมก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปดูตลาดกับเขามาเขาเอาไปส่งแต่ของเขาวี่เล็ก ของเขาวี่จะเล็กครึ่งหนึ่งอ่ะของผมวี่หนึ่งเท่ากับ ของเขาซ่องอ่ะมาชั่งใส่กันเนี่ยหนึ่งตัวซ่องเลยครับนี่เรื่องจริงเลยผมไปมาเมื่อวานนี้ผมว่าจะข้อก็มาให้ดูอยู่ <laughs> เขาไม่ได้ใช้ผมก็แนะนำเขาเมื่อวานนี้นี่พี่สาวผมก็บอกว่า เออเดี๋ยวเขามาแล้วสั่งมาให้พี่ชุดหนึ่งนะเมื่อวานเนี่ย
เป็นยังไงล่ะคะ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนกันเลยนะคะ ใช้เพียวกล้วยหวีใหญ่ขึ้นสองเท่า เห็นคุณลุงบอกว่าหน่อที่แตกออกมาใหม่ นี่มันขายได้ด้วยเหรอคะ
ขุดขายได้ครับเวลาตัดเขาจะบอกว่าเวลาเราเริ่มตัดเครือแล้วเนี่ยเราก็จะขุดหน่อแบ่งขายได้เลยครับแต่ถ้ายังไม่ตัดเครือเขาจะยังไม่ให้ขุดครับเขาว่ามันจะกระทบกระเทือน คือจะทำให้ ให้ต้นมันแบบยังไงล่ะแก่นแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเริ่มตัดเครือแล้วกอเขาจะใหญ่ขึ้นเงาเขาจะใหญ่ขึ้นเราก็จะแบ่งหน่อขายได้นี่คือคือรายได้อีกทางหนึ่งเดี๋ยวหน่อเขาเยอะมากที่ผมตัดทิ้งหมดไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยหน่อเขาเยอะมากเลยนะข้างในนะเดี๋ยว หน่อเขาเยอะมากเลย
คุณลุงคิดว่าการที่ต้นกล้วยมันสมบูรณ์ ลูกใหญ่ ลูกสวยขนาดนี้ มันเป็นเพราะการใช้เพียวหรือเปล่าคะ
ก็เกี่ยวสิครับเพราะผมไปดูของเขาแล้วเขาไม่ได้ใช้แล้วห้องผมมันมันผิดกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไปดู
แหมคุณลุงมีรายได้หลายทาง ไหนจะขายกล้วยไข่ ไหนจะขายหน่อกล้วย และยังมีมะเขืออีกนะคะเนี่ย อ่ะ ช่วงนี้แค่น้ำจิ้ม ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ เราจะพาไปจับผิด เอ้ย ไปจับตาดูกล้วยไข่ใกล้ๆกัน ว่ามันจะลูกใหญ่ผิวสวย และไม่มีโรคแมลงกวนใจจริงหรือเปล่า ช่วงนี้พักกันสักครู่จ้า
ได้เลยครับตามผมมาเลยผมพาไปดูครับ
และวันนี้เราก็มีวิธีการบำรุงกล้วยไข่ในสวนของคุณลุงโยธินมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ใช้เพียวผง หนึ่ง ช้อนชาผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อบำรุงกล้วยไข่ให้ได้ผลผลิตดีค่ะ ใช้เพียว เอ็กซ์ สอง ช้อนชาผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพื่อป้องกันโรคแมลงค่ะ เพียงเท่านี้กล้วยไข่ในสวนของคุณผู้ชมก็จะได้ผลผลิตดีเครือใหญ่หวีเยอะนั่นเองค่ะ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียว ท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เพลี้ยแป้งค่ะ ลงทั้งสวนเลยค่ะ เป็นแคงเกอร์แล้วก็แมลงเยอะ ใบเหลืองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ พอมาใช้เพียวเนี่ยค่ะ
ครับ
แมลงบินหนีไปเลยลูกสวยค่ะ ผิวสวยขึ้น
อืม
ใช้เพียวประหยัดมาก เห็นผลทันตาเลยอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะ
อืมความ
ขวดเดียวอยู่จริงๆ ทั้งบำรุงทั้งป้องกัน ใช้เพียวอย่างเดียวอยู่เลยค่ะ ลดต้นทุนแล้วไม่ต้องเสียสตังค์ไปซื้อยาฆ่าแมลงอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ไม่เกินเจ็ดวันเห็นผล ช่วยประหยัดลดต้นทุน เห็นผลจริงอะได้รับผลตอบแทนมาจริง
ครับ
อยากให้ให้ได้ใช้ค่ะ ไม่โกหกค่ะเนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ยนะคะ เห็นที่ใช้เนี่ยค่ะ ใช้ของจริงเลยค่ะ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว
อืม
จ้ะเพียวเห็นผลค่ะ
ครับ
มันคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมันตอบโจทย์ตรงโจทย์มากเลยอย่างเงี้ยมันเห็นผลชัดเจนมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คุ้มค่ามาก อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
โปรโมชั่นชุดซื้อ สี่ แถม สี่ ร่ำรวยผลผลิตคูณ สอง ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรง จำนวน สอง ขวด เพียวเวิร์ก เพิ่มผลผลิตคูณ สอง ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนัก จำนวน สอง ขวด ปกติราคา สี่พันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมฟรี เพียว เอ็กซ์ สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง สาม ซอง มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสำหรับลูกค้า ห้าสิบ สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ หนึ่ง องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว
เกษตรแฮปปี้ สนับสนุนโดยซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โอ้โห ทำไมกล้วยไข่ของคุณลุงถึงได้สวยจังเลยล่ะคะ
ก็ใช้เพียวไว้ครับ ลูกมันก็เลยสวยแล้วครับ ไปดูของเขาแล้วของผมมันสุดยอดกว่าเลยครับขนาดนอที่เอามาจากเขาก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สมบูรณ์กว่าเขาครับ ลักษณะเขาจะกลมสวยผิวจะสวยครับ ผิวสวยแล้วก็หวีก็จำนวนลูกจะเยอะครับจำนวนลูกจะเยอะหวีหนึ่งน่าจะ เกือบเกือบยี่สิบลูกแล้วครับเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้อยู่ในเกรดหมดเลยครับ อย่างนี้จะได้ราคาครับ อันนี้ก็คือเกรดหนึ่งเกรดเออะไรที่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เรียกเกรดเอครับ คืออย่างนี้ได้เกรดเลย เพราะหวีเขาใหญ่ได้ขนาดนะครับ ตลาดต้องการเยอะครับ ก็ตอนนี้ถ้าขายเองก็ตกสามสิบขึ้นนะครับ สามสิบบาทถึงสามสิบห้าบาทนะครับ ที่ไปดูตลาดมานะนะที่เขาขายกันนะ เพราะผมก็ยังไม่ทันได้ไปขายเพิ่งจะทำชุดแรกครับ
เห็นกล้วยไข่ของคุณลุงผลใหญ่สมบูรณ์ขนาดนี้ มันมีปัญหาเรื่องผลแตกบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ของพวกเขาก็มีกันนะครับ แต่ผมยังไม่เจอครับตั้งแต่ฉีดเพียวมาก็ยังยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เจอ เขาว่าให้น้ำเยอะมันก็จะแตกผมก็ให้เยอะก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ ผมก็อัดน้ำเยอะก็ไม่เห็นเป็นไร
ปกติแล้วกล้วยไข่มันชอบน้ำเยอะไหมคะ
เขาบางคนก็ว่าไม่ชอบน้ำเยอะครับ แต่ผมก็ขึ้นปกติแหละ ไม่ให้เขาแห้งกลัวลูกเล็ก <laughs> ก็ก็ไม่เป็นไรครับ ปัญหาฝนฝนแตกก็ไม่มีครับ ประมาณสองวันสองวันให้ครั้งหนึ่งครับสองวันสองวันเปิดทีนึง เป็นระบบน้ำหยด มันประหยัดครับ ประหยัดน้ำมันใช้น้ำน้อย มันไม่เปลืองน้ำครับ แต่มันก็เก็บความชื้นได้เยอะ มันซึมลงดินดีครับ เหมือนน้ำฝนนะครับ บางที่เขาก็ใช้สปริงเกอร์ครับ บางคนเขาก็ว่าใช้สปริงเกอร์ดีกว่าซกกว่า มันก็จริงครับ แต่ว่ามันใช้น้ำเยอะครับ มันเปลืองน้ำ มันเปลืองค่าใช้จ่าย มันต้องใช้น้ำเยอะ ใช้ไฟ นี่มันใช้ใช้น้อยครับ ก็ดูแลก็คือตัดหญ้า โดยไม่ไม่ได้ใช้ยาฉีดอะไรก็ใช้ตัดเอาไปอะไรเอา แล้วก็มันจะเป็นเป็นไงล่ะ เป็นปุ๋ยหมักไปในตัว แล้วก็จะคุมดินได้ด้วยครับ มันก็จะช่วยความชื้นได้อีกเยอะ เพราะว่ากล้วยเขาไม่ค่อยกลัวหญ้าอยู่แล้วนะครับ ตระกูลกล้วยเขามันแข็งแรงอยู่แล้ว
คุณลุงได้มองเรื่องการส่งออกไปขายต่างประเทศบ้างหรือเปล่าคะ
ก็เคยคิดนะครับ แต่ของเรายังน้อยครับ ถ้าเยอะต่อไปคงคงต้องทำได้ครับ เพราะว่ามันอินทรีย์มันส่งได้ครับ เพราะว่าหลานสาวอยู่ที่จันทร์เขาก็บอกว่าถ้ามีก็เอาไปส่งได้ครับ ที่นู่นแพงมากเลย กิโลหนึ่งเกือบเกือบร้อยครับ เขาชั่งเป็นกิโล แต่นี้มันไกลหน่อยก็ต้องให้เยอะถึงจะคุ้ม เพราะว่าหลานผมทำทุเรียนอยู่ที่ที่จันทร์ที่ลงนั้นรับทุกอย่างครับ ตอนเขาเขาก็มีกล้วยผมก็ไปดู แต่ของเขาก็ยังไม่สวยตอนนี้ขนาดที่จันทร์นะเขาก็มืออาชีพแล้วอะ
เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะคุณลุง ถ้าเราสามารถส่งสินค้าของเราไปขายต่างประเทศได้ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรามากขึ้นด้วยนะคะ ทำไมคุณลุงถึงคิดว่าการใช้เพียวมันดีต่อกล้วยไข่ล่ะคะ
ก็ทีแรกก็ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ ยาทุกตัวก็โฆษณาเหมือนกันทั้งหมดใช่ป่ะ แต่นี้ก็ก็ต้องลองนะครับ ก็ผมก็เออลองขอขอขอแม่บ้านเอออยากลองอีกตัวอะไรๆก็ลองมาหมดแล้ว ก็เลยอ่ะลองเพียวเนี่ยมันก็ไม่แพง ขอตังค์สักพันหนึ่งอย่างเงี้ย เก็บมะเขืออะไรก็ไปซื้อเพียวสั่งเพียวเลย ก็ใช้แล้วก็ฉีดมะเขือที่ฉีดมะเขือนี้เจ็ดวันก็โอเคอะนอนเริ่มน้อยลงแล้ว เดี๋ยวนี้แทบไม่เห็นแล้วสบายแล้ว แต่ก็มาฉีดกล้วยไข่ก็ก็สวยสวยมากเลยใครเห็นก็ว่าลูกสวยมากทุกคน ทุกคนบอกโอเค สวย
คนแถวนี้เขามาดูสวนกล้วยไข่ของคุณลุงบ้างหรือเปล่าคะ
ก็เขาก็แวะมาดูกันเรื่อย เขาก็บอกว่าทำยากทำยากกันทุกคนนะนะ เขาว่ากล้วยไข่เขาถึงไม่กล้าปลูกกัน เขาว่าทำยาก ใครก็บอกว่าทำยากทำยาก ผมก็ว่าไม่ยากอะไร พอทำได้ ถ้าเราทำได้มันมันก็ได้ตังค์นะครับ มันก็มีรายได้ที่ดี เพราะว่าหน่อเราก็ขายได้ อย่างเงี้ย แล้วก็ปลูกทิ้งก็ได้หลายปี สามปีก็บางทีก็เราก็ย้ายเอาจากจากก่อนโน้นก็มาปลูกวางกลางอย่างเงี้ยครับ ขยับขยับครับ ก็ตรงนั้นก็ปล่อยเข้าโซมไปก็เอาหน่อใหม่มาใส่ตรงกลางอย่างนี้เว้นระยะก็อยู่ในพื้นที่เดิม พอเดี๋ยวใกล้ๆหมดแล้วก็จะจะทำมาคือให้ให้มันมีรายได้ทุกเดือนนะครับให้มันได้มีรายได้ทุกเดือน จะทำให้มันมีรายได้ทุกเดือน วางแผนไว้แบบนั้น
หลังจากที่คุณลุงหันมาใช้เพียวแล้ว มันเห็นผลแบบนี้ คุณลุงคิดว่ามาถูกทางหรือยังคะ
ก็คิดว่ามาถูกทางแล้วครับ แต่ก็มาเจอยาอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าโอเคเลยครับ สบายใจขึ้นแล้วครับเดี๋ยวนี้ ไม่กลัวแล้วเรื่องความสวยความไอ้นี่ก็โอเคแล้วประสบความสำเร็จแล้วเกี่ยวกับว่าเรื่องเรื่องสวยนะนะเรื่องตลาดนี่ไม่กลัวแล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็มีส่วนครับ ก็มีส่วนเพราะว่าทำให้กล้วยมันมันสวยกว่าของคนอื่นนะครับเท่าที่ไปเทียบกันแล้ว กับที่เขาไม่ได้ใช้นะเขาแต่นี่เขาก็เออถ้าดีก็เขาก็บอกให้ผมสั่งเผื่อแล้วเขาให้ผมสั่งเผื่อแล้ว นี่เขาก็บอกว่าถ้าเขาติดมาให้ซื้อเลยเมื่อคืนนี้ที่นั่งคุยกันผมเอากล้วยไปให้เขาดูแล้วก็ ผมบอกผมฉีดเพียวเขาว่าผิวสวยสีก็สวยพอสุกแล้วมันเหลือง ตลาดใครเห็นแล้วมันก็อยากกินนะ ของมันสวยใช่ป่ะล่ะ ไม่ว่าอะไรละสวยแล้วมันอยากกินกันทั้งนั้นละเขาก็ว่าอร่อยละแต่ผมก็ไม่กล้าการันตีมาให้เขาชิมกันเองนะครับผมก็กินเมื่อคืนนี้แหละครับ <laughs> กินกับเขาแหละ กินไปวีหนึ่งผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเหลือไว้วีหนึ่งให้ทีมงานได้ลองชิมดูว่าเออเดี๋ยวจะว่าผมโกหกว่าเออ โม้ ก็เลยให้ลองครับให้รู้เมื่อคืนนี้ก็เหมือนกันเอาไปให้แม่ค้าเลยคนที่เขาจะซื้อผมมานะว่าเออเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันผ่านไหมโอเคเลยเขาบอกว่าโอเคเลย สวยเขาถามใส่ปุ๋ยไหมผมก็บอกไม่ได้ใส่อะใช้เพียวอย่างเดียวเลยครับเรื่องจริงครับผมจะไม่โกหกอย่างมะเขือผมใส่เดือนละครั้งครั้งละสิบโลต่อได้เงี้ยผมก็บอกว่าใส่เดือนละครั้ง แต่กล้วยไข่นี่ยังยังไม่ได้ใส่เลยครับเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าใส่มั้งมันจะได้หวานๆผมก็ยังไม่ได้ใส่ ไอ้ไอ้ดงเก้าอะนะเขาบอกเขาเขาจะโรยรอบๆโคนใช่ปะประมาณสองกำมือต่อหนึ่งกออย่างเงี้ยผมไปผมไปดูดงเก้าว่าเออผลผลิตเขายังไงเหมือนของผมไหมลูกเท่ากันไหมก็คือหนึ่งต่อสองเลยครับเอาไปเทียบวัดกันได้เลยชั่งกิโลได้เลยเมื่อวาน แต่ของเขามันก็ปีกว่าแล้วเขาก็บอกว่าของเขามัน ว่าเป็นเป็นตอเก่าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะครับแต่มันก็ไม่ต่างกันเนาะเพราะว่าเขาก็เอาหน่อไว้เหมือนกันใช่ป่ะล่ะมันก็เป็นหน่อ แต่ของเขาเล็กสองเท่าอ่ะหนึ่งต่อสองอ่ะ ชั่งใส่กันอ่ะโอ้ภูมิใจเลยครับขนาดลูกมันมาช่วยแต่งกิ่งแต่งอะไรโอ้โหกล้วยเราสวยเพราะกล้วยเราสวยเพราะเอาไปให้บ้านดองเขาเขาก็แบบโอ้โหสวยเมื่อคืนก็แบ่งไปให้เขากินวี่นี่ คนละวี่ละวี่เพิ่งจะเริ่มตัดเครือแรกครับ
โอ้โห ใช้เพียวแล้วนี่มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นมีการเอาไม้มาค้ำต้นกล้วยไข่ไว้ด้วย ค้ำไว้ทำไมหรอคะ
ครับต้องค้ำเพราะว่าเครือเขาเขาหนักมันใหญ่อะ มันใหญ่แล้วมันก็จะทำให้ให้ต้นต้นหักคอหักพอหักคอแล้วมันก็จะเสีย เราก็ต้องค้ำนี่แหละมั้งตรงที่ว่าก็ทำเขาว่าทำยากทำยากก็ตรงตรงที่ค้ำนี่แหละมันจุกจิกหน่อยนึง ออกมาทิศไหนเราก็ค้ำรับไม่ให้หักเราก็ต้องกันไว้
คุณลุงคิดว่าการใช้เพียวมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหมคะ
ครับคุ้มเกินคุ้มครับต้นทุนน้อยได้ผลผลิตเยอะ แล้วก็สบายกล้วยไข่นี่ผมว่า ไร่หนึ่งนี้ถ้าปลูกดีๆแล้วสองสามหมื่นไม่ขาดแล้วครับแค่จำนวนไร่หนึ่งเนี่ย ได้แน่ๆครับ เราแต่เราปลูกคนเดียวแล้วเราได้ตลอดเลยครับ หน่อก็ขายได้ มันได้ได้ทั้งสองทางปลูกแล้วสบายเลยแต่นี่หญ้าพอต่อไปแล้วเขาก็จะไม่รกละกล้วยเขาก็จะคุมก็จะเหนื่อยใหม่ๆหน่อยหนึ่งแค่นั้น ช่วงที่เขาเล็กๆพอรุ่นนี้แต่แล้วแต่นี้สบายแล้วเนี่ย ทีนี้ก็นานๆเข้ามาก็ เล็มหญ้าให้มันหน่อยหนึ่ง
เห็นคุณลุงบอกว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย คุณลุงกล้ายืนยันไหมคะ
ไม่ได้ใช้ครับใช้เพียวพ่งกับเพียวเอ็กซ์สองตัวแค่นั้นครับใช้สองตัวนี้จบเลยครับชุดหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยผมฉีดมาตั้งแต่ใช้มะเขือใช้มะเขือนั้นใช้มาสองเดือนก็มะเขือใช้เปลืองหน่อยกับมะเขือต้องฉีดอาทิตย์ละครั้งแต่ว่ากล้วยไข่นี่ครึ่งเดือนฉีดทีโอเคเลยครับ มันผิดกันครับแต่มะเขือนี้แมลงมันจะเยอะกว่าต้องฉีดอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งต้องฉีดทุกอาทิตย์กับมะเขือแต่ก็ตอนนี้เบาแล้วเลื่อนมาเป็นสิบวันบ้างสิบห้าวันก็ไม่มีแล้วครับอย่างที่ให้ดูเมื่อวันเนี่ยลูกก็สวยป่ะเริ่มแม่ค้าก็บอกโอ้โหลูกใสมากสวยอย่างของคนอื่นเขาสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยของผมก็มันจะขายง่ายกว่า บางทีแม่ค้าก็ให้ยี่สิบอะไรเงี้ยบางทีก็สั่งจองกัน ประทับใจในความที่ว่ามันถูกแล้วก็ใช้ได้ผลดีครับแล้วก็ปลอดภัยก็คือมันมันดีแล้วอ่ะมันคือมันจบแล้วครับจบที่เพียวเนี่ยแหละครับผมก็คิดว่าโอเคแล้วเจอเพียวตัวนี้ก็คงจะ ใช้ไปตลอดนะครับถือว่าสำเร็จตรงนี้แล้วครับ สำเร็จเรื่องเรื่องยาแมลงเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี่ไม่ต้องยุ่งเลยครับใช้เพียวแค่นั้นพอจบครับจะใช้วิธีนี้ไม่ใช้ปุ๋ยอ่ะใช้แต่เพียวไปเรื่อยๆแล้วก็จะให้ชาวบ้านเขามาดูเรื่อยๆเป็นตัวอย่าง ให้บอกว่าเออต้นทุนแค่นี้แล้วรายได้แค่นี้อย่างเงี้ยทำให้ตัวเราสบาย อย่างเงี้ย
คุณลุงช่วยเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทางบ้านให้หันมาใช้เพียวหน่อยค่ะ
ก็ ขอให้มาใช้เพียวเปิดใจลองทดลองใช้นะครับไม่แพงครับถูกแล้วก็ใช้น้อย อย่างไร่เนี่ยผมฉีดฉีดกล้วยเนี่ยสมมติแบ่งเป็นไร่นึงก็แค่เป้เดียวอย่างเงี้ยสามสิบสี่สิบบาทแค่นั้นเองใช่ป่ะอย่างละช้อนอย่างเงี้ยมันก็ใช้แค่หน่อยเดียว แต่ก็ครึ่งเดือนก็ฉีดทีหนึ่งอย่างกล้วยนะครับ แต่ถ้าผักอื่นก็ต้องใช้อาทิตย์ละครั้งก็ตามจริงเลยผมก็บอกตามจริง
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กล้วยไข่หวีใหญ่ ลูกสวย สมคำร่ำลือไหมล่ะคะ แถมราคาก็ดีดี คู่แข่งก็น้อย เอาไปขายที่ไหนก็มีแต่คนรุมซื้อ ตัดขายกันแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ วันนี้เต็มอิ่มไปกับการดูสวนกล้วยไข่ของคุณลุงโยธิน ใครอยากจะนำเคล็ดลับของคุณลุงเขาไปใช้ เขาก็ไม่หวงสูตรนะคะ สำหรับวันนี้รายการเกษตรแฮปปี้ต้องลาทุกคนไปแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
ใช้เพียวแล้วผลผลิตดีครับ ลูกใหญ่ผิวสวย รสชาติหวานประหยัดต้นทุน ปลอดภัยจากสารเคมี เย่เย่เย่